สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองหาหน่อไม้ แต่มันอยู่ในช่วงของหน้าแล้งว่าพอจะมีไหม ก็ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะคะ ในสวนก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 หน่อนะคะ เดี๋ยวจะมาให้พี่ป๊อปนะคะ เป็นคนขุดหน่อแรกจะเป็นหน่อตรงนี้นะคะ เราก็ใช้ทางแรงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝน ดินก็จะแข็งนิดนึง เพราะว่าหน่อนี้มันจะอยู่ลึกนิดนึงค่ะ ค่ะเราก็มาหัก นี่ค่ะ ได้มาแล้วอ๋อ หนึ่งหัวอ่อนๆเลยค่ะ อ่อนๆหนึ่งหัว
อีกอันนะครับ มีหัวหนึ่ง
ตรงนู้นมีอีกหัวหนึ่ง
นี่ก็เราก็หักได้เลยนะครับ
อึ๊บ อึ๊บ อันนี้เป็นหัวที่สอง เราจะมีอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งหัวนะคะ หัวเล็กๆ
จริงๆมีหลายหัวเลย แต่ว่าเราเอาหัวที่พอกินได้นะฮะ
ไม่น่าจะต้องเอาตะโอ้ หน้าแล้งเราก็จะหายากนิดนึงนะคะ
แต่ก็พอหาได้อยู่
นี่ สรุปนะคะ วันนี้เราได้หน่อไม้นะคะ จากไผ่ในสวนเรานะคะ พอจะเป็นอาหารมื้อเย็นได้อยู่4หน่อนะคะ